ครับ สวัสดีครับ ผมนาย passawut arboonngam นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาใช้โปรแกรม CvET Frame เวอร์ชัน หนึ่งจุดสอง กันนะครับ กดไปที่ Edit นะครับ แล้วก็ Control Data เพื่อที่จะป้อนข้อมูล ของ Node Element แล้วก็ Material นะครับ ในโจทย์จะมี Node อยู่ สี่ ตัวนะครับ Element อยู่ สาม ตัว ก็ Material สาม ตัวนะครับ กดไปที่โอเคนะครับ ต่อไปไปที่ Node Coordinate นะครับ เพื่อบอกพิกัด ตัวแรกนะครับ A x จะมีค่าเป็น ศูนย์ นะครับ y มีค่าเป็น สิบ โหนดตัวที่ สอง นะครับ y ก็จะเป็น ยี่สิบ นะครับ โหนดตีที่ สาม นะครับ ก็จะขยับมาเป็น สิบห้า นะครับ x แล้วก็ y ยี่สิบ ตัวที่ สี่ นะครับ x เป็น สิบห้า นะครับ y เป็น ศูนย์ แล้วก็กดโอเคเลยครับ ลองดูหน้าตาของโจทย์นะครับ ก็จะได้ Fix Hinge Roller นะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาป้อนข้อมูลจุด support นะครับ มีตัวหนึ่งอยู่ที่จุด A นะครับ P จะอยู่ที่จุดนี้ครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะกดไปที่เข้ามาที่ Element Connectivity นะครับ เราก็มาป้อน Element แต่ละตัวนะครับ ในโจทย์จะมีอยู่ สาม ตัว ก็พิมพ์ไปได้เลยนะครับ กดโอเคนะครับ มาที่ Material Property นะครับ เพื่อจะบอก Material ในแต่ละ Element นะครับ ค่า E คงที่นะครับ ค่า A ก็คงที่นะครับ สังเกตจากภาพ แปดไปคูณกับ หนึ่งจุดห้า นะครับ นี่นะครับ ก็จะได้ค่าตามนี้ หลังจากนั้นครับไปไป <coughs> ไปที่ nodal load นะครับ แรงกระทำตรงโหนดในโจทย์นะครับ ตัวที่สอง ก็พิมพ์ไปเลยครับ หนึ่งตัน ในโจทย์จะมี element load ด้วยนะครับ โหลดที่กระทำอยู่ใน element นะครับ ในรูปจะเป็น หนึ่งจุดสอง ตันนะครับ ลบ หนึ่งส่วนสอง นะครับ เพราะแรงมันลงมานะครับ Analysis ต่อเลยนะครับ อ่า ลองดูครับ ถ้าเกิดทั้งหมดนี้ถูกต้องนะครับ ก็คือของเราถูกต้องหมดแล้วนะครับ ถ้ามีติ๊กถูกถูกครบ เราจะเช็คคำตอบนะครับ ก็กดไปที่ Resource นะครับ แล้วก็ Element Force แล้วเราก็ดูค่าได้เลยครับ อย่างตัวแรกนะครับ ลบ หกจุดแปดเจ็ดหก นะครับ ตัวแรก อ่า แล้วก็ ห้าจุดแปดศูนย์เจ็ด นะ ถือว่าใกล้เคียงนะครับ ไม่ต่างกันมาก เอ็ม บี ซี ครับ ลบ ห้าจุดแปดศูนย์เจ็ด นะครับ เอ็ม ซี บี ก็ได้ลบ สิบเจ็ดจุดแปดหก นะครับ ก็ถือว่าค่าใกล้เคียงกันนะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คที่ Erection นะครับ นี่ก็พวก Axial Force ปกตินะครับ Shear Force Bending Moment ประมาณนี้ครับ Reaction นี่จะเป็น Overall นะครับ ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ